สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel BLCI Channel นะครับความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าผมเปลี่ยนที่มาอัดเทปนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าผมใส่เสื้อมีสีดำนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าประเทศไทยเราได้สูญเสีย บุคลากรที่สำคัญทางด้านแรงงานสัมพันธ์ไปท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับนั่นก็คือ อาจารย์ชำนาญพิมลรัตน์นะครับ อาจารย์ชำนาญพิมลรัตน์ เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญสูงมากทางด้านแรงงานสัมพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการเจรจาต่อรองกับสหภาพแรงงาน แล้วก็ ในเรื่องของการบริหารบุคคลทุกด้านนะครับ แล้วก็จุดเด่นของท่านก็คือเรื่องของแรงงานสัมพันธ์ ท่านได้มีคุณูปการ กับวงการแรงงานไทยเราหลายอย่างนะครับที่สำคัญก็คือผมคิดว่า มีอยู่เด่นมากที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือท่านเป็นหนึ่งใน3คนนะครับ ที่เป็นผู้ เขียนกฎหมายตั้งกระทรวงแรงงานของประเทศไทยนะฮะ ในสมัยที่ท่านเป็น กรรมการสภาที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงงานแห่งชาติซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐบาลในช่วงนั้นเป็นสมัยของท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นกรรมการร่างกฎหมายประกันสังคม อยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่4 ปีนะฮะจนกระทั่งกฎหมายประกันสังคมร่างออกมาเรียบร้อย แล้วก็นำเข้าสู่ รัฐสภาจนออกมาเป็นกฎหมายประกันสังคมที่พวกเราได้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจ กับ ครอบครัวของท่านนะครับแล้วก็ รวมทั้งบริษัท BLCI ซึ่งได้สูญเสียบุคลากรที่สำคัญนะฮะ ขอดวงวิญญาณของท่านจงสู่สุคตินะครับ ในการฌาปนกิจศพท่านเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการจัดทำหนังสือ อนุสรณ์ ในวันฌาปนกิจศพของท่านนะครับ แล้วในหนังสือ อนุสรณ์นั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการรวบรวมเอาบทความของท่าน50 บทความ มาบรรจุไว้ในหนังสือนะครับซึ่งก็ คัดเลือกมาจากหลายร้อยบทความมาเหลือ50บทความซึ่งก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปที่บริษัท BLCI ได้นะครับหรือเข้าไปในเว็บไซต์ หรือติดต่อไปที่เว็บไซต์ของบริษัท BLCI แล้วก็ขอนะก็จะมีทั้งฉบับที่เป็น อีบุ๊กนะครับแล้วก็มีทั้งที่เป็นกระดาษนะครับ ในคราวต่อไปผมจะเอาหนังสือเล่มนั้นมา โชว์ให้ท่านดูนะครับวันนี้พอดีไม่ได้อยู่ใน ที่ผมมีอยู่นะครับ ครับวันนี้เราก็จะกลับมาพูดคุยกันอีกนะครับใน วิชาการพนักงานสัมพันธ์นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่5นะครับอยู่ในบทที่5แล้วก็ เป็นเรื่องขององค์การภาครัฐ ที่มีบทบาทสำคัญในการพนักงานสัมพันธ์นะครับ ทีนี้ ตอนนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ กรม แรกนะครับเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงกรม พูดถึงกระทรวงแรงงานนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย เป็นกระทรวงแรงงานนะฮะเราพูดถึงกระทรวงแรงงาน ถือว่าผมขออนุญาตเปิดเอกสารนะครับ ถือว่าเป็นตอนที่11นะฮะเป็นตอนที่11ก็เป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นตอนที่12นะฮะ เป็นตอนที่12นะครับขออนุญาตแก้ เป็นตอนที่12ผมเรียนท่านผู้ชมไปว่า กระทรวงแรงงานเนี่ยมีหน่วยงานหลัก อยู่4กรมนะครับ แล้วก็มี2สำนักงาน กรมแรกเราจะมาพูดกันถึงวันนี้ก็คือกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วในคราวต่อไปเราจะพูดกันถึงเรื่องกรมการจัดหางาน แล้วก็สำนักงานประกันสังคมแล้วก็สุดท้ายก็คือ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและหน่วยงานอื่นนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการแรงงานสัมพันธ์หรือการพนักงานสัมพันธ์โดยตรงนะครับ วันนี้เราจะมาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพราะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ กระทรวงแรงงานนี้ก็ดูแลในเรื่องการมีงานทำของคนของประชาชนทั้งประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพร้อมที่จะมีงานทำเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีฝีมือ มีทักษะมี skill นะหรือ competency นะหรือสมรรถนะพร้อม ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็วิธีการปฏิบัติงาน แล้วเข้าสู่กระบวนการจ้างงานนะครับ เพราะฉะนั้น ในการ จัดหางานให้คนทำเนี่ยมันจะต้อง ดูแลในเรื่องของการพัฒนาความรู้ความสามารถหรือทักษะ ของ ประชาชนให้พร้อมทำงานด้วยนะครับ เรา คงจะอาศัยระบบการศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ว่าเราพึ่งพิงการศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ เพราะนั้นจำเป็นจะต้องมีการฝึกอบรม มีการยกระดับฝีมือ มีการพัฒนาทักษะ ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าการศึกษานั้นก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีภาคปฏิบัติเพียงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นคนที่จบออกมาแล้วเนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องมีการฝึก ทำงานในภาคปฏิบัติ แล้วก็ในหลักสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนำเอา วิธีการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยเข้าไปไว้ในหลักสูตรการศึกษาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกอบรม หรือการพัฒนาฝีมือหรือพัฒนาทักษะเนี่ยก็จึงเป็นสิ่งจำเป็น อันนี้เป็นที่มานะครับ เป็นที่มานะฮะว่าทำไมถึงจะต้องมีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ แนวคิดในเรื่องการ หางานให้คนทำผมได้พูดไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็ ซึ่งมันก็จะโยงถึงเรื่องของการ เตรียมคนให้พร้อมที่จะเข้าทำงานในตลาดแรงงาน อันนี้ก็เกิดมาจาก สมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 นะครับ คณะราษฎรก็มีนโยบาย 6 ประการ แล้ว1ใน 6 นั้นก็คือ จะหางานให้คนไทยทำนะครับ แล้วก็ได้มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับการจัดหางาน มีสำนักงานจัดหางานอะไรต่างๆเพื่อช่วยให้คนมีงานทำ ควบคู่กันไปนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ฝึกอบรมคนให้พร้อมนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยก็มีอยู่เพียงไม่กี่แห่งนะครับ แล้วก็น่าจะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วต่อมาปี 2 ปีหลังจากนั้นก็ค่อยมาตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ค่อยตั้งมหาวิทยาลัยเพิ่มเติมขึ้นในช่วงของการพัฒนาการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ต้นๆนะครับ ก็ได้มีการ จัดตั้งมหาวิทยาลัยและจัดตั้งวิทยาลัยจัดตั้งโรงเรียนอาชีวะอะไรต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ย การที่จะเข้าโรงเรียนก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ไม่เพียงพอ เพราะนั้นก็จำเป็นจะต้องมีหน่วยงานที่ทำการฝึกอบรมนะครับ คนเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าทำงานนะครับ ก็ ในช่วงแรกๆเนี่ย การฝึกอบรมคนก็ยัง อยู่ใน แผนกบ้างในกองบ้างในส่วนบ้างนะครับ อยู่ในส่วนของกรมประชาสงเคราะห์นะฮะ แล้วก็ จนกระทั่ง เมื่อปี 2508 นะครับ จึงได้มีการ จัดตั้ง กรมแรงงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มีการตั้งกอง ฝึกอาชีพ นะกองฝึกอาชีพขึ้นมา ในกรมแรงงานด้วยนะครับกรมแรงงานสมัยนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วกรมแรงงานยุคต้นๆแล้วยุค กลางๆจนกระทั่งมายุคปลายเนี่ยนะครับก่อนตั้งกระทรวงแรงงานเป็นกรมที่มีประสิทธิภาพสูงมาก เป็นกรมขนาดใหญ่แล้วก็เป็นกรมที่มีความรับผิดชอบกว้างขวาง กับประชาชนนะครับทุก ระดับนะในเรื่องของการจ้างงานการมีงานทำทั่วประเทศนะครับ จนกระทั่ง มาเมื่อปี 2511 นะครับ ในกรมแรงงานนั่นเองก็ได้มีการตั้ง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานแห่งชาติขึ้น ซึ่งการตั้งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนี่ก็ได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือทั้งทางวิชาการ แล้วก็ทางด้านอื่นๆจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ พอมาถึงปี 2516 เนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงกองพัฒนาอาชีพเนี่ยมาเป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ไม่มีแห่งชาติละนะครับเปลี่ยนมาเป็นสถาบันนะฮะ แล้วก็ดูแลในเรื่องการฝึก อบรมคน เพื่อเตรียมเข้าทำงานแล้วก็ฝึกอบรมคนงานที่ทำงานอยู่นั้นเนี่ย ให้มีการพัฒนาฝีมือสูงขึ้นนะครับตามความต้องการของตลาดตามความต้องการของ บริษัทห้างร้านต่างๆหรือองค์การต่างๆนะครับ ต่อมาเมื่อช่วงปี 2517 ถึง 2534 ได้มีการขยาย การตั้งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเพิ่มขึ้นมา 8 แห่งนะครับ ก็คือที่ราชบุรี แล้วก็ที่ชลบุรีที่ลำปางที่ขอนแก่นที่สงขลา แล้วก็นครสวรรค์อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี แล้วในขณะนั้นก็มีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดติงอยู่2จังหวัดนะครับก็คือที่ปัตตานีและที่ชัยภูมินะครับ อันนั้นก็เป็นการขยายงานเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเมื่อปี 2535 ได้มีการแยกกรมแรงงานออกเป็น2กรมครับ อันนี้ก็ช่วงนั้นก็เข้าใจว่าเตรียมการเพื่อที่จะตั้งกระทรวงแรงงานนะครับ แยกกรมแรงงานออกเป็น2กรมนะครับกรมแรกก็คือ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับกรมที่2ก็คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พูดง่ายๆก็หมายความว่า ดึงเอาเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งหมดนะครับทั้งสถาบันทั้งกองทั้ง ศูนย์ออกมาตั้งเป็นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานส่วนที่เหลือเนี่ยยังอยู่ที่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานซึ่งเราจะไปพูดในตอนสุดท้ายของบทที่5นะครับ ต่อมาเมื่อปี 2536 นะฮะ ก็มีการตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมนะครับ โดย ได้มีการ แบ่งส่วนงานใหญ่ๆออกเป็น5ส่วนนะครับก็คือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็โอนมา ขึ้นกับกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็โอนมา แล้วก็มีการตั้ง สำนักงานประกันสังคมนะก่อนหน้านี้แล้วก็โอนมาซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูด ในเรื่องของประกันสังคมโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็มีการโอน กรมประชาสงเคราะห์เข้าไปอยู่ในกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ด้วยนะครับ ทีนี้พอปี 2545 เนี่ย ก็มีการแยก กระทรวงแรงงานออกเป็น2กระทรวงนะครับ กระทรวงหนึ่งก็คือกระทรวงแรงงานโดยตรงนะครับ แล้วก็แยกไปตั้งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยแยกเอากรมประชาสงเคราะห์ไปรวมกับหน่วยงานอื่นๆตั้งอีกเป็นกระทรวงหนึ่งต่างหากนะครับอันนั้นเราก็จะไม่พูดถึงนะฮะเราจะแตะนิดหน่อยนะครับแต่ที่เราจะพูดถึงก็คือกระทรวงแรงงานนะครับซึ่งก็มี4กรมดังที่ผมพูดไปในคราวที่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี้ก็ ยัง สังกัดอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะครับ ทีนี้ ที่น่าสนใจก็คือ เมื่อปี 2559 เนี่ย ได้มีการปรับการแบ่งส่วนราชการ ของกรม พัฒนาฝีมือแรงงานใหม่น่าสนใจมากครับเป็นดังนี้ครับ มีสำนักงานเลขานุการกรมนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกกรมมี กองบริหารการคลังนะเมื่อก่อนเรียกว่ากองคลังแต่เปลี่ยนเป็นกองบริหารการคลัง กอง การบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นกองบุคคลนะกองบริหารบุคคลนี่ก็เปลี่ยนเป็นทรัพยากรบุคคล ส่วนที่4ก็เป็น กองแผนงาน และสารสนเทศส่วนที่5เป็นกองพัฒนาศักยภาพแรงงานและผู้ประกอบกิจการ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากนะฮะพัฒนาไม่ใช่พัฒนาผู้ปฏิบัติงานอย่างเดียวพัฒนาผู้ประกอบธุรกิจด้วยนะครับอันนี้ก็ถ้าหากว่าได้เอาใจใส่อย่างดีขยายกิจการตรงนี้ก็จะช่วยได้มากนะครับเพราะเรื่องการจัดการเนี่ยยังเป็นที่ขาดแคลนในทางปฏิบัตินะครับ ส่วนที่6ก็เป็นกองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ส่วนที่7ก็เป็นสำนักงาน พัฒนา ผู้ฝึกและเทคโนโลยีการฝึกนะครับส่วนที่ 8 ก็เป็นสำนักงานเป็นสำนัก พัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงาน พัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงานนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับอีก ส่วนราชการหนึ่งซึ่งตั้งขึ้นใหม่ไม่ใช่ส่วนราชการนะเป็นองค์การอิสระมหาชนนะครับ ก็คือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันแต่ว่าจะไปเฉพาะส่วนที่ ไม่มี นะครับส่วนที่ไม่มีกฎหมายรองรับก็ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งผมได้พูดไปแล้วฮะผมได้พูดไปแล้วตอนต้นๆนะครับ หน่วยส่วนที่ 9 ก็คือเป็นหน่วยงานที่ไม่มีสังกัดกองใดนะฮะ ก็เป็นกลุ่มตั้งเป็นกลุ่มเช่นกลุ่มกฎหมาย กลุ่มตรวจสอบภายในและกลุ่ม พัฒนาระบบบริหารนะครับอันนั้นก็เป็นสำนักงานเป็น ส่วนราชการที่อยู่ในส่วนกลางนะครับแต่ที่สำคัญนี่ก็เป็นส่วนราชการที่ อยู่ในภูมิภาคนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็มีการตั้ง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานขึ้นอีกถึง 25 สถาบันนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดเป็น 25 สถาบัน แล้วก็จากนั้นก็มีสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเนี่ยอยู่ทุกจังหวัดนะครับอยู่ทุกจังหวัดนะครับ อำนาจหน้าที่ใหญ่ๆก็คือ ให้การฝึกนะครับ ผมคิดว่ามันมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆนะครับสองส่วนใหญ่ๆก็คือ 1 พัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานขึ้นมา แล้วก็มีการฝึกอบรมคน ให้ได้ตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเหล่านั้นนะครับ จากนั้นก็มีการทดสอบ ฝีมือแรงงานตามมาตรฐานแรงงานนะครับมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับไม่ใช่มาตรฐานแรงงานขออภัย เป็นมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ ก็จะมีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 เมื่อผ่านการทดสอบก็จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองฝีมือ แล้วก็สามารถที่จะเอาไป ยื่นนะครับ ซึ่งก็มีกฎหมายมารองรับว่า ถ้าผ่านการทดสอบ ฝีมือ ตามมาตรฐานฝีมือแรงงานในระดับต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมี อัตราเงินเดือนนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็จะ มีค่าจ้างที่เป็นรายวันเพิ่มขึ้นซึ่งก็เป็นแรงจูงใจให้คนได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้มีการ พัฒนา ฝีมือแรงงานเพิ่มสูงขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ซึ่งก็อยู่ในการดูแลของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่า บริษัทห้างร้านใดได้ทำการฝึกอบรม คนนะได้ตามข้อกำหนด นะครับโดยมีหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็สามารถที่จะไปเบิกเงินนะครับไปเคลมภาษีคืนได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะช่วยส่งเสริมให้มีการ พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับครับกล่าวโดยสรุปนะครับหน้าที่หลักๆของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านก็ไปในเว็บไซต์ของกรมได้นะครับแล้วก็ศึกษารายละเอียดผมจะแตะเพียงเพื่อที่จะชี้เห็นถึงความสำคัญว่ามีความสำคัญมาก นะครับเป็นส่วนเสริมจากระบบการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นกรมนี้ก็เป็นกรมใหญ่นะฮะซึ่งดูแลคนที่นอกระบบการศึกษาเนี่ยทั่วประเทศนะครับจำนวนหลายล้านคนทีเดียวนะครับหลายสิบล้านคนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ มีการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานขึ้นมาเสร็จแล้วก็ฝึกอบรมคนให้ได้ตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนั้น แล้วก็มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานออกใบรับรองนะครับเสร็จแล้วก็สามารถที่จะได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนตามอัตราที่ทางราชการกำหนดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการฝึกอบรม คนนะครับ ในบริษัทหรือในองค์การที่ทำงานอยู่แล้วเพื่อยกระดับ นะครับเพื่อที่จะให้มีความสามารถสูงขึ้นแล้วก็มีการฝึกอบรมผู้ประกอบการเพื่อให้มีความสามารถในการประกอบการสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ มีการขยายหรือได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมทั้งบริษัทห้างร้านแล้วภาคเอกชนเนี่ย ร่วมมือกันกระชับแน่นมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะช่วยให้ประสิทธิภาพ ของคนงานของเรานี่สูงขึ้น แล้วก็จะช่วยให้ มีการพัฒนาคุณภาพแรงงานเราได้สูงขึ้น ก็จะนำไปสู่การพัฒนาประสิทธิภาพนำไปสู่การพัฒนาประเทศส่วนหนึ่งคือการพัฒนากำลังคนของประเทศนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพียงเท่านี้ รบกวน กดติดตามนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยแนะนำผู้ที่เรียนทางด้านนี้ แล้วก็ผู้ที่ทำงานด้านนี้ ให้กดติดตามเพื่อที่จะได้รับ ข้อมูลข่าวสารทาง YouTube นี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กว้างขวางยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ